สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เจอกับฝรั่งฝั่งโขงในป่าอีกแล้วจ้าเจอกันทุกวันก็อยู่ป่าเหมือนเดิมจ้า มาสายจ้ะลังมือก็ออกบ้านเด็กลังมือก็ออกบ้านสวยจ้ะ มื้อนี้ออกบ้านกันเที่ยงแล้วจ้า เข้ามาก็เจอเห็ดหนังไก่เลยจ้ะจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดหนังไก่เนาะจ้าเนาะ หลายหลายจ้ะมาเก็บกับฝรั่งฝั่งเลยนี่จ้ะ พูน่ะ เห็นบ่ขาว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 อยู่น้ำในนี่จ้ะแมนเมิดเลยนี่โอ้ยเป็นแผ่นเลยจ้ะคุณ คุณน่ะ ดอกกำลังงามจ้ะนี่ นี่ เป็นสายเลยจ้ะ นี่ นี่ ปื๊ดเป็นตับเป็นตับเลยจ้ะ ออกคักออกแน่ คุณน่ะ คุณน่ะหังพี่หังเห็นจ้ะ หังพี่หังเห็น ปื๊ดเดี๋ยวฝรั่งฟังคงคอ รูปหน้าปกในเด้อจ้ะ เห็ดหนังไก่ แซ่บจ้ะฝรั่งฟังโขงมักเอาไปกินกับอันนั่น เอาไปอัน ทอดใส่ไข่ลังคนเพิ่นว่าเพิ่นเอาไปผัดกะเพราเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นว่าไปผัดกะเพราแซ่บจ้ะพี่ยังบ่เบิดจ้ะพี่ พี่ พี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เส้นเป็นสายเลยจ้ะพุ่น เปิด มีอีกบ่พี่ พี่ แมนหมดจ้ะพี่ พี่ พี่ อืม ก่อน
สวัสดีครับ
คุณประกรณ์เก็บจ้ะอ่ะเก็บ เก็บโดยคุณประกรณ์
ไก่
จ้ะ หนังไก่นี่กระตาของเฮาเฮาสิเอาอันใส่ถุงก่อนจากกระตาเพราะว่า
ไก่ทางป่า จะไปเปลือก
เพิ่นมีอีอันเข็มเนาะพองเนาะ
เออ
อ่ะ
เขาก็จะตัด
โซแน่โซดอกให้เบิ่งแน่เป็นแบบใด
เขาก็จะตัดเอาสิโอ้ดอกใหญ่ๆงามๆเลย
เด้เป็นข้างหลังเพิ่นจะเป็นเข็มอ่ะพี่เด้จ้ะข้างหลังจะเป็นเข็มอันนี้เข็มยังอ่อนอยู่จ้ะอันเด้
เออนี่เด้ เป็นเข็มคุยๆนี่นี่ อืม อืม
เข็มเข็มยังอ่อนอยู่
อันนี้คือ คือสีเปลือกไข่
ยังอ่อนอืม ดอกยังอ่อนอยู่เนาะ
เออซ้ำนี่ละพอดีมันมันเราบ่ต้องขูดเข็มออกนี่เด้โอ้ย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 
อันเด้ อันนี้ดอกใหญ่แล้วนี่ได้ขูดจ้ะนี่เด้เออนี่ต้องได้ขูด
อืมโอ้พุ่นนี่นี่นี่
นี่ขูดแบบนี้จ้ะแต่ว่าเฮาบ่ขูดอยู่นี่จ้ะเฮาสิไปขูดอยู่บ้านเนาะ จังบ่เสียเวลาเฮา เก็บมันไปเลย มันอยู่ตะคองจ้ะ
เป็นแถว
แถวเลย
ขึ้นน้ำยา
อ่ะ กางเกงขนาดย่าอัน ทับลาย มันสิถือกน้ำ เพิ่นบ่จ้ะเพิ่นได้ออกไงงามขนาดเลยเห็ดหนังไก่ เออ จับกระตามานำเด้อ
อืม
เอามีคนเข้ามาติ
บ่
หรือเสียงอยู่ถนน นึกว่ายังย่างเข้ามาอยู่อืมอ่ะ อ่ะพี่ พี่นี่มาพี่ นี่ พี่เนี่ยออกอืมมันประกอบเราใส่ถุงมือแล้วพี่นะน่า นี่จ้ะเก็บนี่ลามไปเรื่อยๆรถขั้นเพิ่นได้ออกนี่
เป็นแถวเป็น
แถวเลย อืมนี่นะ ระวังมือบางก่อน เออ หญ้าจ้ะมันเอายาก เห็ดอันนี้เพิ่นสิเกิดอยู่ในหญ้ามันเลยอยากเอายากๆอืม
เดี๋ยวเขาจะถ่ายน่าจะกระต่ายบุกเนาะ
นี่ เออเออน้ำก็เพราะน้ำพอมึง เออนี่น้ำน้ำ เก็บยากจ้ะหญ้าหลายมันบ่ออกอยู่แป้นเด้อจ้ะเห็ดอันนี้ เออเห็ดอันนี้ออกอยู่หกจ้ะบ่ออกอยู่แป้นคือประเทศอื่น
พี่เอามาเนี่ย
พี่ พี่ บ่ได้ออกอยู่แป้นคือประเทศอื่นเลย ออกอยู่หญ้าพี่เทิงๆพี่ อืมค่อยๆมันสิแตก
โอ้ยแตกง่ายด้วยเนี่ย
แตกเบิดละ แตกง่ายจ้ะพี่หญ้าไปถือกแน่ก็แตกเห็ดอันนี้น่ะ ระวังยุบมือหันกระดอกหนึ่ง มือทับอยู่หันอืม เอาได้บ่เบิดดอกจากหญ้า หญ้าหลายเออ อืมดอกนี้คืองามแท้แล้ว อืมดอกนี้งามจ้ะ
ปานดอกไม้
เออ อืม อืมมีอีกมีอีก อืม พี่ พี่
มลามขึ้นไปถึงเนาะ
ยังบ่ทันได้ไปเบิ่งพี่พี่เป็นตับเป็นตับอยู่พี่
โอ้มาที่บ้านนี่
เออลามไปเรื่อยเด้อ
เอานี่ก่อน
อืมอืมเอานี่ก่อนนะ
มาดึงก่อนออก
ผู้ใดบ่มาเหยียบมุนไว้แต่หาเซฟพุ่นล่ะเนาะ
เออโอ้มันแตกไปแล้ว
ไปหาเห็ดเพิงหวานพุ่นบ่เอาแต่บ่บ่เอา ตั้งแต่หาเพิงหวานพุ่นละเพิ่นมาเหยียบไว้
เขาโดดข้ามดิ
อืม
ทั้งผู้เหยียบผู้ มันไปแล้ว
เริ่มออกแล้วจ้ะเซฟก็ออกหนังไก่ก็ออกเริ่มออกละ
เสียบดอกน้อยๆยังเหลืออยู่
เบิ่ง ได้หลายแล้วจ้ะ นี่จ้ะ อืมเก็บแป๊บเดียวเครื่องกระตาแล้วหาต่อจ้ะหาต่อจ้าเห็ดหนังไก่ดอกสวยๆ นี่ ปื๊ดดอกนี่ มางามคักให้จ้ะโอ้ยขอรูปหน้าปกหน่อย นี่ งามคักงามแน่ อืม คือดอกไม้บ่จ้ะ อืม บ่ได้ดอกฟองค่ะมันได้ตัดขึ้นแล้วนะ ต้องออกไปถนนนี่จ้ะ งามบ่จ้ะ ดอกงามงามเบิ่งแน่นี่พื้นเพิ่นจะเป็นเข็มจังซี่จ้ะ เข็มเขาต้องได้ไปเคลียร์ออกจ้ะนี่ จะได้อัน เคลียร์ได้ตัดขาอยู่เด้อจ้าเด้อคุณประกรณ์สิเฮ็ด ฝรั่งฝั่งโขงอันเก็บใส่กระตาก่อนจ้ะบ่มีเวลา ค่ำละมื้อนี้น่ะ โอ้ย มาต่อเลยจ้ะพี่ป๊าด เป็นกลุ่มใหญ่เลยตัวนี้น่ะ พูน่ะ ขันได้ล้ามน่ะ ป๊าดพูน่ะ ปื๊ดมองนี่ ปืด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 เป็นกระบุงกระตา ยังมาออกกระเดียกกระดอแท้นี่ นี่สวยๆจ้ะ สวยๆนะคะ สวยนะคะ เอาพอมึงเจ้าคือบ่ตัดขาบางนี้ข่อยบ่ได้ตัดดิเนี่ย เอาแพ้วะ โทรได้บ่โทรได้ก็โทรเลย ออกไปยืนถนนพูนพอมึงมันจังโทรได้ ออกไปยืนถนนให้แน่ มันเจียนเอาไปก่อน นี่ โอ้ยค่ะ ขากระหักเบิดจ้ะ ดอกจากไงละเพราะว่าอัน เข็มเพิ่นออกหลายละ เข็มใหญ่ อืม เข็มใหญ่ละ งามคักงามแน่ มื้ออื่นจะมาเจอกันแต่เช้าเลย วันนี้ออกบ้านสาย <laughs> จ้ะ ปึ๊บ นี่ ปฏิโทปฏิโทปฏิทัง ปฏิโทปฏิโทปฏิทังดอกสวยๆงามๆนี่ คุณน่ะ โอ้ย มันหกเลยจ้ะ เสียให้เขาดึงออกเป็นแป้นก็บ่ได้เพราะว่าดึงไปถึกดอกเพิ่นก็แตกกระมุนหมดจ้ะ เดี๋ยว ก่อนจะไปคุณประกรณ์ตัดเด้อ ลองฟังโขงเก็บมือเดียว ตัดบ่ได้จ้ะ สิหัก เพิ่นกรอบจ้ะเห็ดอันนี้กรอบคัก นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเห็ดหนังไก่ของเราดอกสวยๆ ได้ดอกงามๆออกเป็นช่อๆเป็นกอๆอยู่จ้ะ เบิ่งแน่แต่ละดอกนะ ว่าเป็นดอกไม้เอาโลดงามงามจ้ะเห็ดดอกไม้เพิ่นว่า เนาะจ้ะเนาะคือคักวันนี้ฝรั่งฟังโขงสิเอามาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า เฮ็ดจังไดเนาะจ้ะเนาะ อันตัดมาแล้วก็มีอันยังบ่ตัดก็มีจ้ะนี่ ข้างหลังๆเพิ่นนี่เพิ่นจะเป็นน้ำนี่จ้ะนี่ เป็นน้ำหรือว่าเป็นเข็มนี่จ้ะนี่ เป็นน้ำหรือว่าเป็นเข็มจังซี่มือก็จะเปื้อนให้เด้อจ้ะมาแต่ป่า เฮาก็จะมาลอกหม้องนี้ออกจ้ะนี่เป็นเข็มจังซี่ นี่ เป็นเข็มเป็นคุยนี่จ้ะ ดอกใหญ่เพิ่นก็จะเป็นดอกน้อยก็จะบ่เป็นจ้ะเฮาก็จะตัดขาออก บ่ต้องห่วงเด้อจ้ะเอาไปทิ้งป่าคือเก่าเพราะว่าฝรั่งฝั่งโขงเข้าป่าทุกมื้อ นี่จ้ะ เฮาก็จะมาลอกออก แบบนี้เพิ่นดอกใหญ่จ้ะเฮาต้องลอก เฮาต้องมาเคลียร์อันเข็มออก คันบ่เอาออกฝรั่งฝั่งโขงบ่มักจ้ะ มันเป็นตาย้านโพดจ้ะเคลียร์ออกแบบนี้ จ้ะ เคลียร์ใส่ถุงจ้ะ นี่ ค่อยๆเด้อจ้ะเฮ็ดแฮงบ่ได้เห็ดอันนี้เพิ่นทนุถนอมคือเบเบ้นี่ นี่ เฮ็ดแฮงก็บ่ได้ เฮ็ดแฮงก็หักเบิดจ้ะ เวลาลวกแล้วเพิ่นก็จะเป็นนั่น คือหนังไก่นี่จ้ะแขนอันตั้นแซ่บจ้ะเห็ดอันนี้แซ่บเด้ เฮาก็จะไปลวกเลยจ้ะ เพิ่นว่าผัดกะเพราแซ่บฝรั่งฝั่งโขงยังบ่ลองเด้อจ้ะเดี๋ยวจะลองอยู่ มีแต่อันทอดใส่ไข่จ้ะ ทอดใส่ไข่หั่นกินทุกมื้อหวานนี่ก็กิน นี่จ้ะ เก็บได้ทุกมื้ออยู่จ้ะแต่หังบ่ได้ถ่ายคลิป มีมื้อนี้ล่ะ เพิ่นซ้อใหญ่ซ้องามฝรั่งฝั่งโขงเลยถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชมด้วยกันว่าเห็ดดอกไม้สวยๆนี่จ้ะ บางคนเพิ่นก็จะบ่รู้เนาะจ้ะเนาะว่าเบิ่งจั่งใดเห็ดหนังไก่เบิ่งข้างหลังมันเด้อจ้ะ ข้างหลังมันมีเข็ม จ้ะ สวยงาม จ้ะ ก็จะลอกไปจั่งซี้ล่ะจ้ะทุกดอกจนมันหมดพุ่นล่ะดอกอ่อนฝรั่งฝั่งโขงก็จะบ่ลอกจ้ะ จะทอดใส่ไข่ มื้ออื่น ทอดใส่ไข่เข้าป่ามื้ออื่น กำลังเริ่มออกแล้วจ้ะ กำลังเริ่มออกดอกใหญ่ดอก เป็นตาแซ่บ อืม จ้ะคูออกคูออก เฮาบ่มีเวลาขูไว้ป่าจ้ะปกติต้องขูไว้ป่านั่นล่ะมันดีจ้ะแต่ว่า มันค่ำเฮาบ่มีเวลาเฮาก็เอามาขูอยู่บ้านแล้วเฮาก็เอาไปป่าคือเก่าจ้ะ เฮามีเวลาเข้าป่าทุกมื้อเฮาก็ไปไว้ป่า ผึ้งหวานก็ออก หนังไก่ก็ออก เห็ดดำคันตะเลนก็ออก ขาเหลืองก็ออก อันเดียวกัน จักสิไปเก็บหยังดีจ้ะ แต่ละอันป่า มันกินได้กินเลยมันคนละป่าจ้ะ เสียงดังได้อยู่ เรากับฟองโก้จ้ะเราอันอยากกินปัง <laughs> เราบ่กล้ากินเราย่านเสียงดัง โซเฟไหม อแพนะแป๊บหนึ่ง อุ้ยอแพ จ้ะ เรากับฟองโกจ้ะเราอยากกินปัง มานั่งงันขวางทางเพิ่นเพิ่น มาเฮ็ดบ่ได้ แต่ดอกใหญ่ๆเป็นตาแซ่บจ้ะ ทอดใส่ไข่เพิ่นเป็นมันๆดีจ้ะหมกก็ได้จ้ะ หมกใส่ปลาก็แซ่บจ้ะเห็ดอันนี้ ยังบ่ลองตั้งแต่อันผัดกะเพราหั่นล่ะ จ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงก็จะขูดจังซี่ไปเรื่อยๆเด้อจ้ะมารอเบิ่งตอนฝรั่งฝั่งโขงขูดแล้วเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ นี่จ้ะเสร็จละนี่ ได้กะละมังหนึ่งลวกออกมาแล้วก็จะได้กินคาบหนึ่งนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็จะยุบเด้ ก็จะเกลี้ยงจะออกแบบนี้จ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงก็จะไปลวกแล้วก็จะเอาไปกินกับ โอ้จะไปทำทอดไข่ ใส่ทอดไข่จ้ะ อันนี้อันนี้เป็นอันฝอยเพิ่นที่แกะออกมาก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะนี่ ฝอยเต็มเลยจ้ายังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงจ้า ว่าวันๆฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรที่ไหน หน้าเห็ดจ้าเบิดหน้าเห็ดแล้วก็จะบ่มีหยังละจ้ะ ก็จะล้อเก็บผักเก็บหน่อไม้ผู้ละจ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดวิวเด้อจ้าเด้อ ที่คอยเบิ่งคอยแงงคอยเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงจ้า วันนี้ไปละจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ